สวัสดีค่ะ แม่จีนอวยลิซ่าเหมือนราชินีกำลังมา งานนี้ทำเอาเวยป๋อแทบแตกอีกครั้ง เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับคลิปทีเซอร์โซโล่เดี่ยวของลิซ่า แบล็กพิ้งค์หลังจากที่ทาง วาย จี Entertainment ปล่อยออกมาให้ได้ติดตามกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยคอนเซปต์ที่ดูลึกลับน่าค้นหา เปิดตัวลูกสาวด้วยสายฟ้าที่พร้อมจะพาเธอฟาดทุกสถิติ น้องไม่ได้มาแนวหวานแน่นอน ส่วนร้องแรงเบอร์ไหนก็เตรียมใจกันไว้ให้ดีๆ แน่นอนค่ะว่างานนี้แม่ๆแฟนคลับจีนเมื่อได้เห็นคลิปทีเซอร์ดังกล่าวของน้อง ต่างก็แห่พากันเข้ามาคอมเมนต์อย่างรัวๆ ทำเอาเวยป๋อโซเชียลมีเดียชื่อดังของจีนแทบแตกอีกครั้ง จะว่าอย่างไรบ้างมาฟังกันเลย ฉันรู้สึกเหมือนราชินีกำลังมา วาย จี ช่วยเปิดไฟหน่อย ที่รักฉันยังไม่ได้ซื้ออัลบั้มเลย มาซื้อกันเถอะทุกคน ดูขาของลูกสาวฉันสิ เกิดเสียงดังขึ้นบนท้องฟ้า และลิซ่าก็ปรากฏตัวขึ้น แต่ฉันมองเห็นไม่ชัดเลย เสน่ห์ของภรรยากำลังทำลายล้างฉัน ขนลุกไปหมดแล้ว ฉันเห็นแต่เปียใหญ่ๆของลูกสาว แค่ตัวอย่างฉันก็ใจเต้นรัวๆแล้ว ฉันทำนายเลยว่าต้องแรปแน่ๆ เสียงฟ้าร้องนี้ช่างกระแทกใจจริงๆ และนี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของแม่จีนในเหวยป๋อ หลังจากที่พวกเขาเห็นคลิปทีเซอร์ล่าสุดสำหรับโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่า แบล็กพิ้งค์ซึ่งแอดก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณแอ็กโซมิลาและลิสาศูนย์สามสองเจ็ดสำหรับการแปลด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์บอกแอดใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็มาร่วมติดตามสนับสนุนและให้กำลังใจน้องไปด้วยกันจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ